สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้ผมจะพาทุกคนมารู้จักกับวัดผาจันไดครับ วัดถ้ำผาจันได จะอยู่ที่ อำเภอดงมะไฟครับ ที่ผมกำลังจะ แนะนำสถานที่ตรงนี้คือมันเป็นวัดที่อยู่ใน ข้างผาหรือข้างภูเขาเนี่ยครับ ที่อยู่ ตรงข้างหน้าผมเนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะให้ทุกคน ดูว่าบริเวณนี้ เงียบสงัด เป็นที่ พักสงฆ์หรือ จำศีล ในวันเข้าพรรษานี้ครับ แต่ว่าตอนนี้ 4 โมงเย็นแล้วครับ ตอนนี้ ไม่มีพระไม่รู้ไปไหนครับ สงสัยไปจำวัดที่ไหนก็ไม่รู้เดี๋ยวผมจะถ่ายบริเวณรอบๆภูเขา ให้ดูนะครับ ว่า วัดถ้ำผาจันไดเนี่ย จะมีเป็นลักษณะยังไงครับ ชมกันเลยครับ ครับนี่ก็คือ <coughs> ทางเข้ามาตรงนี้ครับ เข้ามาก็จะขับรถมาจอดไว้แถวๆนี้ นี่ก็คือบริเวณ วัดถ้ำผาจันไดครับ นี่ก็จะเป็น กุฏ จะมีกุฏอยู่2-3กุฏเนี่ยครับ ตอนนั้นก็จะเป็นห้องน้ำ แล้วข้างหน้านี่ก็จะเป็น ผาแล้วก็มีถ้ำ เดี๋ยวผมจะพา ทุกคนเข้าไปดูถ้ำว่ามันลึกหรือเปล่า นี่ก็จะเป็นธรรมชาติมากเลยครับ ตรงเนี้ย เป็นที่ จำพรรษา ในวันเข้าพรรษานี้มากครับ ตรงนู้นก็จะเป็น ศาลา นี่ศาลาวัดก็จะไม่กว้างไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ ก็จะมีประมาณแค่นี้ครับ บริเวณนี้ก็จะเป็น ข้างนี้ก็จะเป็นสวนยาง นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นศาลาก็จะมีพระพุทธรูปอยู่ แล้วก็นี่ก็จะเป็นกุฏ เดี๋ยวผมจะพามาดู ภายในถ้ำครับ นี่ครับบรรยากาศ ยุงเยอะมาก กัดผมมันไม่รู้กี่ตัวแล้ว นี่ก็จะเป็นพระพุทธรูปตรงนี้ครับ ตรงนั้นก็จะเป็นถ้ำ ผมจะถ่ายบริเวณรอบๆให้ดูครับ นี่ก็จะเป็นพระพุทธรูปอยู่ตรงนี้ ครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเข้าไปดูถ้ำครับ นี่ก็จะเป็นถ้ำ เขาเรียกถ้ำหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับมันเป็นจกหลอกเข้าไปครับ นี่ก็จะเป็น ฤาษีหรือเปล่า นี่ครับ นี่กำลังก่อสร้างอะไรก็ไม่รู้ข้างในนะครับ นี่ครับก็จะประมาณเท่านี้ครับ ถ้ำ ก็ไม่ใหญ่มากเท่าไหร่ครับ นี่ครับภายในถ้ำ ถ้ำนี้ก็จะมี บริเวณรอบๆแค่นี้แหละครับ คลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากครับ ก็จะถ่ายให้ทุกคนรู้ว่า วัดถ้ำผาจันไดเนี่ยอยู่แถว บ้านโชคชัยตำบลดงมะไฟอำเภอสุวรรณจังหวัดหนองบัวลำพูครับ คลิปนี้ผมขออภัยทุกคนที่ไม่มีถ้ำให้ทุกคนเข้าไปดู ก็จะรีวิววัดถ้ำผาจันไดให้ทุกคนดูว่าถ้ำนี้มีลักษณะยังไง มีป่าเขาเป็นธรรมชาติหรือเปล่าครับ ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ และผมขอคนละ1ไลค์1แชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ